พาไผ่เลยแท็กซี่
ลองมึงดู
เออ
ลองมึงดูสุกบ่สุก
สุกเลย
ฮะ
สุกเลยแดงแดง อีแม่ชื่อมาเมื่อเช้าจะเป็นอะไร
มา มาลุ้นมันแดงหรือบ่แดง
แดง
มึงคือสีแดงก็
ป้าก็
จะอีอ๋อเธอแดงงามขนาด
งามได้ เออไปไปกิน
อ๋อหุ่นนะ มีหน่อยเพิ่นเห็ดแล้ววันนี้
เอาบ่วงไหม
น้องบี้ป้าบวงก่อน
อ่าเธอเอาบ่วงตักกิโล
เออ
โอ้ สบายดีปาลุงสบายดีสมองสุบอน ผู้พอกับส่องบาดูปาลุง มีโตแสบ มาก็เห็นโลดว่าเฮายังมาหาอีก
จักเลย
ลงมาเอาไหมมี่ ลงมาเอาไหม นัก ลงมาหิวเอาไหม ลงมาหิวเอาไหม นะเสียงงูขึ้นไปเพิ่นปะลุง มาหากระจอดโหลดหูแล้วหมักหมูเพิ่นน่ะ หมักหมูบ่น่ะ เอามัด
สบายดีปะลูก
ให้มัดมาดึงเอา
ว่าตัวคือไหลายแท้
ไอ้มด
ดึงไปดึงไปเลย นักดิ
อ่านักก็เป็นอีกว่านะ
อะไรประมาณมันบ่แม่นหลักเหี้ยเนาะยักเนาะเนาะทุกอย่างมันรู้
ก็ว่าไปกับไผเห็นไปกับไผ
ไปกับบอลุง
ไอ้ลูกมาได้จ้ะ
เพิ่นกลับมาก่อนแล้วครับเพิ่นเลยไปตัดไม้
เออ
หากลับมาแต่ตัดไม้กันแล่นมาพี่เลย
ตัดไม้ได้นะ
อยู่นะดู
ไม้ยังตัดฮะ
ไม่อยู่ค่าไม่วิกนี่แหละ
เออตัดปลาขายบ่
ว่าฝ่ายกินน้ำอยากกิน
เงียน
เออ
อ้าถ้าขึ้นนั่งพุ่นนะ อืมพาเบิ่งดูจักสุกบ่สุก สุกเลย
ไปซื้อมาค่ะมันก็จะมันบ่แซ่บ
จีกรถป้ามันขาดทั้งกดมันน่ะ
บ่ อืมโห
หาใครตอนบ่เหี่ย
เออตัดมันบ่เหี่ย เออมาหน่อยข้างนอกนะ
อืม
พาไผ่เลยแท็กซี่
ลองเบิ่งดู
เออ
ลองเบิ่งดูสุกบ่สุก
สุกเลย
ฮะ
สุกเลยแดงแดง อีแม่ชื่อมาเมื่อเช้าจะเป็นอะไร
มา มาลุ้นมันแดงหรือบ่แดง
แดง
มึงคือสีแดงก็
ป้าก็
จะอีอ๋อเธอแดงงามขนาด
งามได้ เออไปไปกิน
อ๋อหุ่นนะ มีหน่อยเพิ่นเห็ดแล้ววันนี้
เอาบ่วงไหม
น้องบี้ป้าบวงก่อน
อ่าเธอเอาบ่วงตักกิโล
เออ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แดงงามเลย
อืมหมกหมูแดงคักอะไร
อืม
เปลือกก็บ่ได้หน้า
อืม
เปลือกบางๆแดง เจ้าจักสอดเปลือก
เรียนไปยังไงบ้านบ้านบ้านอาจารย์ เรียน
บิมันเยี่ยมนะ ไปซื้ออัน อันยัง
โอ้
โทษจะกินหมกโทษคนว่า
อืม
มันใส่ออกมาหน้าว่าพาน้องวัดไปกินอัน หมกม่วงหน้าหน้าไปว่า
ออกว่าบอกจากมือนี่
ฮักกะฮักกะฮักกะเป็น
ม่วงก็บ่มี แม่น่าก็เป็น
อืม
ป้ายังบีบให้กินหมกม่วง พาไปซื้อ
อืม
ไอ้หวาน
ให้ตัดผมให้นะมี
อืม
ฮะ อ๋อ
โมแล้วไปดินน้ำโมแล้วเขากุ้มตัดผม บ่ได้ตัดผมแล้วตัดหันนางหัว
ป้า
ป้าตัว
แล้วมาใหาย
ฮ่าได้มาตัดนั่นนี่
นางหัวกูไปเวิดแล้วมันวะอย่าสุดตัดนางหัวกูออกแล้วมันวะเขากุ้มตัดสองคนเนาะ ใครแต่ บอกเบิดนั่นน่ะ เด็กน้อย
โอ้อันตรายเลย
โหดขนาด
มามามากินหมกงูมาเด้อ
มาเรียกหม้อ
กินนกโม่เด้อทางนะ บ่าวดาวกับ น้องน้ำ
นอนละพากินแล้วก็คือแหละแหละจังแน่นะมันเนาะ
มันเร็วๆยังไง
อันตัวซื้อมานะ
ไม่ว่าได้แขนแน่นี่เด้อ
อืม
มดกินว่ากินกับข้าวปลีกินล้างกล้องเรียกผัดบ่เบิดแต่เก่าหัวเบิดมดแล้วกินกับข้าว
แม่นบ่
จะหาได้จากหน่วยมา หนึ่งสอง
จักบ่ได้หนักเลยนะ
สามสี่ห้า หาหน่วย
ฮะ
แตงโมหาหน่วยมาฝาก
เหยียบ
ยังก็
เพิ่นมัน
ลงแล้วเหยียบแล้ว
ป้าเอามือจกไปเลยทางน่ะ
บ่วงกับเอามา
คักขนาด
น้องดีก็ว่าบวกมาลูก
มีน้อยตัวแสบเห็นแล้ว
เอาบัว
เอาห่วง มันไปทางใดบ่มอดของมือนี่
บ่ได้ไปใส่ คือกลับบ่รู้คืบลง
เออถ้าเราถ่ายคลิปบ่
ที่บ้านสั่งไงรถบ่มีน้ำมัน
กำลังสิว่ารถกำลังสิว่ารถบ่มีเด้รถเพราะว่าเราครับบ่มีน้ำมัน อืมง่ายใส่ทางไหนปะลุง
กินนั่นเลยนะโม่นะ กินไหวกินหลักแล้ว
ไปที่เขาเด้อ
อืม
มาเลยเบิ่งหากินบักโม
เบิ่งเขากินบักโม่ละ
อืมเธอ
เดี๋ยวมากิน
สบายดี
มา
โง่
พี่น้อง
พอ
สบายดี
โอ้มีหน่อยคือกินโหดแต่เฮ้อ
กูได้ค่ะ
พอไว้ถ่าย พอเด้
นอนเลย บอกได้เลยไหม
อ่าเธอ
นอนเพื่อน
อืมคุณ
ของมักเพิ่น
อืม
ขี้ฝุ่นก็เรียกกระเดา
เอาไว้แซงหมูน่ะบ่ดูเอามาบ่
แม่น
ปลูกเองบ่
เอาไว้ถ่ายปลูกเอง
บ่
กาบมันคือบางแต่บางอะไร
<laughs> ซื้อ ไปซื้อมา
กาบคือบางไอ้โมโม
บายอยู่บ่
จักว่าเฮาเฮาก็บ่เคยเห็นหมากหมูกาบบางปานนี้จักเทื่อ
หาไม่ง่ายเลย
บางแห้งเลย ไปวานดีดก็คือสิแตกผมจะ
<laughs>
อ่าโถให้กินนั่นเลยกูว่า
มีน้อยกินน้ำแดงของโม่นะ
อือฮึ
อันนี้ไผโคงจัน
อันนี้ขักใส่ไร
เอ้า มันปูหัก
ไปโคมบ่
มันปูมาเอออีพอเอาไปแหละ แล้วมาส่ง
เบิ่งนะ
เอ๊ะ เสียเพิ่นก็เสียลอตเตอรี่อยู่ได้เสียเพิ่นแล้ว
เอาข้าวปุ้นมาให้น้องอืม
เออ
ปูชิมเบิ่งเด้อมอสแซ่บบ่แซ่บ
ห้องเขาชื่อว่าห้องอีกกิน
<laughs>
ให้ชิมบ่
บ่แม่นน้ำยากะทิได้น้ำยาปลากระป๋องเลยเด้อ
เอาลองเบิ่งเด้อ
เออ
เออ
อันเพราะว่า
แซ่บบ่แซ่บก็คอมเมนต์บอกเด้อ
เอานี่ของจัน
เอาเอา
เอา
ไอ้สิตีเฮาบ่ให้ได้
ปาดโธ่
โอ้ยมันกินบ่เบิด
เจ้าจะกินเบิดบ่
มันกินบ่เบิด
กินเบิด
กินบ่เบิดดอก
นะ
เบิดบ่เอาเพิ่นอยากได้เบิดนี่มึงดู
เบิด ป
กินบ่เบิ
บ่เบิดก็ให้
าดโธ่
ดถ้าบ่เบิดก็อย่าเด้อเหอะเอาหายตัวใดบ่กินบ่เบิด
ไอ้มดอัน เอาตักมด
ขอขับปุ่นงัดขับปุ่นหวานนี่
เอาในหนึ่งเอาในหนึ่ง
พอยังกินแล้วนะ
เออพอยังกินอันนั้น
ถ้ากินข้าวแล้วแล้วก็เอาเบาดูออกหมู่มา
พอดีถึงจะว่าเพิ่นกินข้าวแล้วกินต่ออีก
เออกับบ่ ยามเพชรได้มีน้อย
อ๋อ
ขาไก่
ไม่ได้ค้าไก่มดตัดไป มีมีก่อนเลือดนะ
อืม
อือหือ
อื้อน้ำลายทางนี้
ใส่ให้น้องไร
พอบ่ พอแล้ว
พอแล้ว แต่มันเพชร
<laughs>
อืมสาวสีแซ่บหมกงูกะ กินแน่
น้องหมี
กินให้เบิดได้อเจ้าบิ
คือมากระโดดฮะ
จักสิเบิด
เดี๋ยวเบิ่งซับฮะ
จักสิเบิดบ่เบิด
โอ้
น้องหมีก็
พระเจ้าน่าจะเต็มเต็มถ้วยเลยบาทเนี่ย เอาอยู่น้ำตาลมาใส่ยันเพชร เอาน้ำตาลน่ะ ทานเพชรกินโม่เด้อ
อื้อหือ
เออ
น้ำตาลบ่
ให้อันนี้นะ
เบิ่งหามันน้ำตาล
อันอันเอื่อยและเห็ด
เอาบ่หลายดอก
ระยะเนาะ
เอาบ่หลายดอก ว้าเธอ มีน้อยเห็ดแล้วเจาะไว้อีกได้เพิ่นเห็ด
เต็มหอยบ่กิน
เต็มถ้วยบ่กินครับพุ่นก็ได้
บ่งูกับจ้อว่าบ่กิน
มักโง่กับบ่ หน่วยนี้ก็บ่กินอีกได้บ่ว่าสิพาใหม่อีก มากับแต่ว่าเพิ่นอยู่ อันนี้ได้มาแต่ไสเนาะอันนี้
ไปนี่ก็เลิกก็จะซื้อมากับโคตรกูแหละมากับโค
เอาไปซื้ออยู่ไส
มันบอก
ไปซื้อสวนไผวะ
ถ้าบอกควายจะไปนะบอก
ปลูกเฮาเห็นเห็นเขาปลูกอยู่หักบ่จักว่าสวนไผนี่
เลือด
เนี่ยไปซื้อทางใดซะ
มันบอกเหรอ
อ้าวมันน่ะบ่นะมันหลายสวนเด้มันน่ะบ่นะ ตั้งแต่ในบ้านไปจนฮอดสุดบ้านพู้น
แม่น
เขาจะปลูกหลายครับบ่ฮู้ว่าสวนไผนี่ แล้วก็บ่ได้เลาะพร้อมว่าสวนไผ
ไปซื้อในบ้านเขาเจ้าเก็บเบิดเมื่อวาน
อืม
เงินทอง
แน่นท้องเลยนะ
กินกันแล้วกินดอกบัวกินหมดเลยกินกับปุ้น
กินหมูแล้วกินข้าวปุ้น
จะไปเหงือกเลย
สามเถื่อกินพาแต่เฮามานี่ฮะเฮามานี่ฮะก็อยากกินข้าว
แม่น
มาแล้วมามาฝากหมู่ต่อ
ไปยังไงบ้างเงินทอง
อิ่มคักเนาะมื้อนี้ <laughs> นี่สมาถึงเลข
อีกเลขรางวัลที่หนึ่งลุงไอ้มือนี่
เหมาหมกหมู่มามื้อนี้
นี่น้อยมาตีกระต่อยมานี่นะนี่น้อย หนวดหนวดตรงนี้เนาะ
อืม มันก็สิได้ลาแล้วปะลุงเท่านี้ก็พ้อกันคลิปหน้าปะลุง
ยากออกแล้วบอก
สบายดี